มีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสามสิบสี่ ที่ออกมาล่าสุดว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยกำลังชั่งน้ำหนักเรื่องของการจัดการแข่งขันในช่วงซัมเมอร์ตามปกติ นับตั้งแต่มีการประกาศว่าซาอุดิอาระเบียจะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในอีก สิบเอ็ด ปีข้างหน้า ก็มีเสียงครหาว่าฟีฟ่ารับเงินหรืออะไรก็ตาม แต่เรื่องใหญ่ก็คือการจัดการแข่งขันช่วงเวลาเนี่ยอาจจะต้องเล่นกันในช่วงหน้าหนาวเหมือนในศึกที่กาตาร์เมื่อปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ การแข่งขันในช่วงเวลานี้มันกระทบกับฟุตบอลลีกยุโรปโดยตรงที่จะต้องหยุดการแข่งขันเพื่อมาสู้กันในทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งการแข่งขันเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเสียงบ่นกันระงมเลย เจ้าชายอับดุลลาซิดบินตูกีอันไฟซาลที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาของซาอุดิอาระเบียออกมาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่การแข่งขันเนี่ยจะเล่นกันในช่วงซัมเมอร์ตามปกติไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ เจ้าชายอับดุลลาซิดบอกว่าบอกตามตรงว่าผมยังไม่รู้ แน่นอนว่าเรากำลังศึกษากับสองทางเลือกเพื่อดูว่าตัวเลือกไหนดีที่สุดสำหรับการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก เมื่อถูกถามว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเล่นกันท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดอย่างที่คาดเอาไว้ ซึ่งมันอาจจะสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส เจ้าชายอับดุลลาซิดบอกว่าหวังว่าเราจะได้รู้กัน เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้แน่ใจว่านี่คือฟุตบอลโลกที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทำไมไม่ลองมองดูว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะทำอะไรในช่วงซัมเมอร์ แต่ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวก็ไม่สำคัญสำหรับเรา ตราบใดที่เราแน่ใจว่าจะสามารถทำบรรยากาศให้เหมาะสมในการเป็นเจ้าภาพในการจัดการครั้งนี้ โดยปกติเนี่ยในช่วงหน้าร้อนทางตอนเหนือของซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส และก็บางครั้งเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว นั่นทำให้เกมซาอุดิโปรลีกเนี่ยหลีกเลี่ยงการลงเล่นในช่วงที่พระอาทิตย์ยังลอยบนฟ้านะครับ และด้วยเหตุนี้ทั้งบรรดาซูเปอร์สตาร์ที่ค้าแข้งที่นั่นก็เลยต้องเล่นกันในช่วงที่ฟ้ามืดเพื่อลดความเสี่ยงหรือเรื่องปัญหาสุขภาพที่มาจากสภาพอากาศนั่นเองแนวคิดเรื่องของการสร้างสนามแบบปิดแล้วก็ใช้เครื่องปรับอากาศเนี่ยถูกพูดถึงในศึกที่กาตาร์แม้ว่าจะถูกวิจารณ์เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ต้องรอดูว่าอีก สิบเอ็ด ปีข้างหน้าเนี่ยซาอุดิอาระเบียจะเลือกวิธีนี้หรือเปล่าทางด้านของยัสเซอร์อันมิเซฮาวประธานสหพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าทุกวันนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายที่ช่วยทำความเย็นหรือเพิ่มเครื่องปรับอากาศเข้าไปในสนามกีฬานอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่าหลายเมืองในราชอาณาจักรมีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมในช่วงฤดูร้อนนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะให้มีการจัดการแข่งขันในช่วงซัมเมอร์ก็รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงส่วนตอนนี้ก็สนุกกับฟุตบอลลีกแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ที่จะมาถึงในช่วงกลางปีหน้าอย่างยูโร สองพันยี่สิบสี่ กันก่อนแล้วกันครับ